มิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อย เป็นพิธีการเกี่ยวกับความปรารถนาดีต่อกันฝ่ายจิตใจ จุดประสงค์ไม่ใช่โครงการหาเงิน แต่เป็นการประสานมิตรภาพของเหล่าสตรีคริสเตียนในหลายประเทศ ให้มีความเข้าใจอันดีต่อกัน มีความห่วงใยผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น โดยการอธิษฐาน ด้วยใจสัตย์ซื่อ เป็นสื่อให้เกิดสันติสุข ความยุติธรรม การคืนดีกัน
ค่ะ เรียนเชิญประธานสตรีเขต 2 ค่ะ
มิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อย เป็นทางหนึ่งซึ่งสตรีทุกชั้น ทุกฐานะ ไม่ว่าจะยากจนหรือมั่งมี มีการศึกษาหรือไร้การศึกษา มีตำแหน่งหน้าที่สูงหรือสตรีแม่บ้านที่ไม่มีชื่อเสียงในสังคม ก็ยังมีโอกาสที่จะแสดงความรัก ความห่วงใยต่อคนอื่นได้ด้วยการถวาย สตรีทุกเชื้อชาติจะเข้าร่วมในมิตรภาพนี้ได้ด้วยการอธิษฐานและการถวายเหรียญ ซึ่งมีค่าน้อยที่สุดในประเทศของตน
ประธานสตรีเขต 3 ค่ะ
มิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อย เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาทุกข์เพื่อนมนุษย์ทั่วทุกแห่งในโลก ตามคำตรัสสอนของพระเยซูคริสต์ที่ว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย
ประธานสตรีเขต 4 ค่ะ
มิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี้ส่วนหนึ่งได้ใช้เพื่อการฝึกอบรม และพัฒนาการเป็นผู้นำสตรีคริสเตียนแห่งเอเชีย ได้มีการประชุมกันทุกๆ 4 ปี ซึ่งเป็นการอบรมสตรีจากหลายประเทศในเอเชีย ยังผลให้สตรีเหล่านี้เมื่อกลับไปยังคริสตจักรของตน ได้ช่วยให้คริสตจักรนั้นมีกำลังอันยิ่งใหญ่ และมีความเชื่อของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้น เพราะต่างก็มีความเชื่อเดียวกัน มิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี่แหละ ได้ช่วยให้คริสตจักรทุกมุมโลกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์
สัญลักษณ์แห่งความเชื่อ และการมอบถวายที่เหล่าสานุศิษย์ของพระเยซูคริสต์ได้กระทำร่วมกันในมิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี้ ปรากฏอยู่บนธง ซึ่งเราจะได้ฟังความหมายของสัญลักษณ์นี้จากประธานสตรีเขต 5 ค่ะ
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์นี้เป็นวงกลม เพราะวงกลมนี้ไม่มีต้นและไม่มีปลาย ไม่มีนูน ไม่มีเว้าลึก ทุกส่วนบนเส้นรอบวงกลมจากจุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นสมาชิกทุกคนแห่งมิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี้ มีความเสมอภาคกันในสายพระเนตรของพระเจ้า เรามีสิทธิเสมอกัน ในกรณีที่จะแบ่งปันในสิทธิที่เราได้รับทั้งฝ่ายจิตวิญญาณและวัตถุให้แก่คนอื่นตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์ สัญลักษณ์เป็นวงกลมเพราะโลกกลม มิตรภาพของเราจึงแผ่ออกไปได้ทั่วโลก สมาชิกเป็นสตรีจากหลายประเทศ หลายเชื้อชาติ และมีความเป็นอยู่วัฒนธรรมที่ดีต่อกันและกัน เงินถวายของเราได้ช่วยการประกาศทั่วทวีป และการอธิษฐานของเราก็มีหลายภาษา สัญลักษณ์มีรูปมือหลายคู่ประนมอธิษฐาน มิตรภาพของเรามีรากจากการอธิษฐานและด้วยการเชื่ออันมั่นคงว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของบรรดาบุตรของพระองค์เสมอ
ประธานสตรีเขต 6 ค่ะ
เงินเหรียญค่าน้อยที่เราถวายในกล่องเล็กๆ ทุกเดือนตลอดปี แต่ละคริสตจักรและหมวดก็ได้รวบรวมส่งไปยังเหรัญญิกของสตรีภาค ทางคณะสตรีภาคก็ได้ทำพิธีมอบถวายเหรียญค่าน้อยนี้แก่พระเจ้า และทางเหรัญญิกของคณะสตรีภาคก็ได้ส่งเงินจำนวนนี้ไปยังเหรัญญิกของสตรีสภา ทางเหรัญญิกของสตรีสภาก็ได้รวบรวมส่งไปที่คริสตจักรสากลที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีคณะกรรมการบริหารที่เรียกชื่อว่า ACWC Asian Church Women Conference สภาคริสเตียนแห่งเอเชีย ก่อตั้งขึ้นในปี ค.ศ. 1958 ซึ่งประกอบด้วยสตรีคริสเตียนประเทศต่างๆ หลายประเทศ จากนานาชาติ และผู้แทนจากทวีปอื่น เป็นผู้ควบคุมการใช้จ่ายเงินนี้ เงินถวายของมิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี้สามารถนำไปสนับสนุนโครงการต่างๆ ที่ทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กหรือสตรีหรือผู้สูงอายุที่ประสบความทุกข์ยากในทุกรูปแบบ มีกรรมการกลางซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากทุกทวีปเป็นผู้พิจารณาให้การช่วยเหลือโครงการที่ขอไป
ในเวลานี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญเหรัญญิกสตรีคริสเตียนคริสตจักรภาคที่ 2 เชียงราย ที่จะรับเงินถวายมิตรภาพแห่งเหรียญค่าน้อยนี้ จากตัวแทนจากสตรีเขตอภิบาลต่างๆ ค่ะ เชิญตัวแทนที่ยืนอยู่ข้างหน้าทุกท่านนะคะ ที่เราจะจับมือกันเป็นวงกลม เหรัญญิกจะอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ ในเวลานี้นะคะ จะเรียนเชิญประธานสตรีคริสเตียนคริสตจักรภาคที่ 2 เชียงราย อธิษฐานมอบถวายเหรียญค่าน้อยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอให้เราสงบใจอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระผู้ทรงสร้างที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาพระคุณของพระองค์ สำหรับของประทานอันอุดมที่ทรงโปรดประทานให้ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการแห่งเหรียญมิตรภาพ ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้นำมาถวายแด่พระองค์ ซึ่งเป็นกระบวนการแห่งเหรียญค่าน้อย โดยคำภาวนาอธิษฐานได้ผูกพันข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความรัก และการให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายหลุดพ้นจากความสงสัยและความเห็นแก่ตัว โปรดทรงเมตตานำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตกับผู้อื่นอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับรู้ถึงความชื่นชมยินดีของการให้และการรับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดรับเหรียญค่าน้อย ซึ่งเป็นเหรียญแห่งความรักไว้ และขอโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ ระลึกถึงการอัศจรรย์ของเหรียญเหล่านี้ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย รักและให้เกียรติสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง เหมือนอย่างที่แสดงออกในชีวิต และการคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอทูลอธิษฐาน กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน